ผู้ค่อยคอยหายจากที่รับก่อนแต่
เราก็เดินไป
รับเป็นแน่นอน
วัดเด้อค่ะ
ได้แต่แอบมอง
มันอาจจะสั้นๆเนี่ย เพราะว่าเดินตามคู่คณะไป
รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่ ว่ายกให้ไผ ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแน่วแน่ ส่งหาให้คน ใจอ้ายหล่นเพราะคนสบสายตาเธอ คิดถึงเมื่อยามจะลงเวที อย่าลืมอายเด้อนัดเจอกันทางหน้า นี้ ก่อนลาเธอนี้สานสัมพันธ์ด้วยกัน น้องหา ลงทางตะวันโตมีหลังเวทีอยากก็ ก็ยัง ไว้ยัง
สถานที่เป็นทุ่งนาเด้อจ้า อะไรเป็นสั้นๆเนี่ย
ทำบุญก่อนทำบุญก่อนแล้วเพื่อความสนุกสนาน
มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้ว
เราจะฝากฝังเอาบุญไว้ในกองมวลแห่งนี้ขึ้นกองมวลมาแล้วนี่พอมาเลย
ที่ให้เด็กๆมาขายบัตรช่วย
อันนี้พระเอกกับนางเอกหมอลำเพิ่นก็จะไปร่วมบุญข้างทางไหนก็ครับติ
วางวางวางไว้ชิดๆเนี่ยลูก
อ่าทำบุญสอยดาวเรียนเชิญเจริญพรผู้ที่ติดตามอ่าสาวน้อยลำเพลินก็ติดตามพระเอกแล้วก็
เออวางไว้ชิดๆไว้เด้อ
นางเอกได้นะทางไอ้ไหทองคำทางด้านหน้าโน้น
ยางคูคณะ ไม่สามารถที่จะ ใส่รองเท้าส้นสูงมาได้
ได้มาแล้วใครเป็นแฟนคลับหรือ เอฟ ซี จะถ่ายรูปก็เรียนเชิญเจริญพรได้แต่อาตมาคงจะหมดสิทธิ์เพราะว่าเป็นพระ
อ่า มาถึงวัดแล้วบาทเลยค่ะ วันนี้พาเด็กๆไปสอยดาว โอ้ ไปขายบัตรสอยดาวค่ะ <laughs> ไป แม่พญา
นะ อ้าวขอไม่
ไป
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวเอาไม้ให้หมอลำนะลูกอ่ะ มานี่เลยเอา
เด็กๆเดินไปแล้วอันนี้คือสถานที่ของ
เช็คเช็คเช็ค อ่าสวัสดีเด้อพี่น้องครับพี่น้องทุตสาสนิกชนพี่น้องสายบุญครับอันนี้เสียงจากท็อปธนาใช่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ศิลปินครับหลายๆคน
แล้วก็เดินตามเด็กๆไปจ้า
คือหลานใจแม่อยู่เฮียน โอ้รอบปะนี่ตี เอาพี่น้องมาครับมามือนี้ศิลปินอยู่พี่เบิร์ดอย่าเป้าออกไปเด้อมาพี่สะกอนมาพี่สะกอนมาปูนน้ำกันสะกอนศิลปินอยู่นี่หมดครับศิลปินอยู่นี่เบิร์ดผมมีผู้ใดเบิร์ดได้อยู่ทางไหนอ่ะยี่สิบบาทเท่านั้นการกุศลรางวัลใหญ่ของเราหลากหลายครับหลากหลายที่บาทพี่น้องมาแม่มามามาอ่าไม่เป็นไรถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เออเดี๋ยวจะบอกเลยท่านท่านที่งานจะต้องเปิดเครื่องเพื่อให้พยุบุญก่อน อ่ะหลายคนก็มาหาพี่น้องครับ หลายคนก็มาหาพี่น้องเชิญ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 มามามายี่สิบบาทลูกเราคนละอันนั่งไปหาพี่น้องเลยจ้า ยี่สิบบาทมาแม่มาผู้ใดสนใจรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบพี่พี่เอาก็ได้เอาจะไปเนี่ยเอาจะไปเอาจะไป เอาไปแล้วมาให้ลูกเป็นเหรอ อ่ะพี่น้องมาครับมามามายี่สิบบาท เอาไง ยี่สิบบาทเท่านั้นครับรางวัลใหญ่พี่น้องรางวัลใหญ่ครับพี่น้องนี่เป็นที่สาวน้อย
ยี่สิบบาท
ช่วยเด้อมาหาพี่น้องครับถือว่าหลายครับมาหลายใจ ก็ยอดเยี่ยวบุญมากพลามีนะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องพุทธศาสนิกชน อ่ามาพี่น้องมามาหอดมาถึงแล้วไปแล้วลูกเดินหาพี่น้องเลยซื้อกับศิลปินก็ได้มือนี้มากันหลายคนฮอนดีทวีศักดิ์ฟอนกิตตชัย
ขายบัตรค่ะขายบัตร
คำแก้มนันทภูมิฉิงเป็นน้อยดาวเหนืออ่าฮักแพงวรัญญาพรปอมแปงมาติพรน้องแก้มปนัดดาเดียนัชชาฟ้าใสสถาพรมีหลายคนสวัสดีครับพี่แม่ <laughs> ขอบคุณที่จำกันได้ครับเราเคยเห็นอยู่ในตู้เย็นแล้วอ่ะ
เข้าไปหามันเลย
อ่ามามาพี่น้องมาครับยี่สิบบาทรางวัลใหญ่ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่มีเงินทอน
ยังออกอ่ะ ถ้าได้ออกดิ
ย่างเข้าไปทอนเนาะ
อ้าวได้ครับเด้อทุกคน
อ่าพี่น้องครับพี่น้องปูนน้ำกันครับพี่น้องครับนานทีปีหนปีละครั้งเนาะ
วันแรกแรก
หันเตยของเราวัดหันเตยถือว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องรู้จักกันดีนะครับสำหรับพี่น้องผู้น้องชาวโพธิ์พี่ทางโคราชหรือว่าพี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียงเนาะนะครับมื้อนี้มาเอาบุญน้ำกันกระจายกันออกนะลูกกระจายกันออกเนี่ย กระจายกันออกเนี่ยพี่น้องไปหุงมองเดียวโพดเออ ไปพี่น้องมายี่สิบบาททั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ ใครยังได้รางวัลใหญ่มาเป็นพระเอกนางเอกมาพี่มาพี่ มาพี่น้องมาครับเชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่เด้อไอ้ไอ้สุภูสุคนมารับส่งน้ำกันครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นประจำทุกปีครับเป็นประจำทุกปีพี่น้องวัดหันเตยพี่น้องอำเภอประทายหูจักกันดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ทางกองเพื่อนเดินยังกอบแม่สอยดาว
ยัง
ลวงลวงลวงไข่
ขายพริก ขายข้างหลัง
ลวงไห
อ่าบัตรละยี่สิบบาทนะทุกท่านนะครับใครจะถ่ายรูปกับ นางเอกเนาะ
นางเอกหมอลำนะครับนะสาวน้อย
นะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อ่ามาเลยนะฮะนะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ หมอลำปะทับไปเรียนอีแม่อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งไก่มาเบิ่งไก่ไก่มาเบิ่งไก่ไก่
เอามาใกล้ๆก็ได้เป็น
มาเบิ่งไก่ไก่
เอามาได้ครับผมนะฮะ
มาแม่มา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 เชิญครับยินดีต้อนรับ
อ่ามาร่วมกันทุกคนนะทุกคนนะครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับพี่น้องครับพี่น้องสายบุญของเรามาต้องบุญน้ำกันเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปัจเจกเด้อพี่น้องมันบ่แม่นออกได้คือไม่พากลางแม่นบ่แม่คือจะกินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องขอบุญผู้บ่กินมาแม่มามาทำบุญน้ำกันสวัสดีครับ แมนครับผม โอ้ยแมนของครับบัตรละยี่สิบบาทครับผมนะบัตรละยี่สิบบาทกันเลยครับผม
บาลาเศร้าค่ะบาลาเศร้าไปสายสายใส่ละ
อ่ามีบัตรยี่สิบบาทผมครับทุกคนมาเลยครับผมนะฮะ ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทครับได้ครับ
ย่างรถก่อน
เชิญพี่น้องสาธุชนทั้งหลายเด้อมา
ย่างไปหา
ข้าบูชา
อ่า ถ่ายรูปกับนางเอกหมอลำนะทุกท่าน
ผ้าไตรจีวร
ถ่ายรูปกันเลยครับ
ชุดสังฆทาน ชุดละเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอ๊ยเดี๋ยวหมานก็มูวะ
ชุดสังฆทานนะมีผ้าไตรจีวร
มาพี่น้องมาศิลปินเฮาอยู่ด้วยกันสี่สิบนาที
ครับ
สี่สิบนาทีอยู่ด้วยกันสี่สิบนาที
ขอเชิญ
มามา
ก็
มามาแม่ไปแลกให้
นะ พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย
เดี๋ยวแม่ไปแลกให้เด้อค่ะ
ที่มาร่วมในงานนี้ มาบูชา สังฆทาน
โอ้โอ้ต้องต้องไปแลกเองค่ะ
ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะ เออ ทำบุญเอาไว้ครับปีเก่าก็สิพันไปปีใหม่ก็สิผ่านมา ได้บุญได้กุศล เออพวกเจ้ามาถึงแล้วมาเป็นฝ่ายบริการมาทำท่านหาบุญเพื่อคุณดีรถ
สาธุ
ด้วยกุศลสิ่งสร้างเจ้าทำท่านที่ทอดให้เจ้าหอดสันฟ้าวิมานกวงเครื่องสบาย
ย่างไปพวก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 
สาธุ
อุบาทไพ่พาน
ย่างไปพวก
พญาไทยบริโลกมาถึงยะในวนมาหาเบียดเบียนตัวเจ้า
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าเฮ็ดไทยให้ได้แต่งน้อยหนาเด้ออีแม่เอ้ยถ้าเป็นเจ้าทำหน้าขอให้เจ้ามาเข้า
อันนี้แม่เป็นคนเป็นคนสอนเทคนิคขายอะแล้วลูกขายว่าเป็นอันนี้กันอยู่ยังเหรอ
เออ
มีลูกสาวหลานสาวขอให้เจ้าเล่า
ไปไป
ยี่สิบบาทนะทุกท่านนะครับ
ง่ายๆเด้อ มีลูกชายหลานชายก็จะได้ดื้อด้านอย่าต้านให้เชื่อฟัง ถ้าจะไปทางหลังหรือสิมาทางหน้าให้
ตะกร้าอยู่ไหน
กับพี่เดีย
มีความสุขาที่มันตุ่ม
เออเดี๋ยวพี่เดียว
อ่าบัตรละยี่สิบบาทนะทุกคนนะครับถ่ายรูปคู่กับ
มันเหลือบาท ให้มีคนหักหอมหอมย่อยกยองเขาว่าว่าดี
อ่านางเอกหมอลำนะทุกท่านนะครับอ่ามาร่วมกันด้วยกันครับ
ท่านตาตาบารมีด้วยเดชบุญพลาให้ได้เป็นเทวาอยู่เทิงวิมานแก้ว
เดี๋ยวขายให้กันเอง พี่คะวันละยี่สิบค่ะ
ท่านจะหมดบุญแล้วให้ลงมาพายลุมตุ่มยังมาห่อห่มน้ำตุ่มตอบแทน เจ้าจะได้ยากแค้นแสนยากทั้งทั้งยากได้ทำปัญญาวาสนาให้บุญชัน
มามาพี่น้องมา
ให้ชนะทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งไปดีนะครับ ทำทาน หากุศลใส่
ตะกร้าตะกร้าเอาใส่ตังกับน้องอ่ะ
ปีใหม่แล้วให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย
ตังอยู่กับน้องอ่ะนะ รอใส่ละ
ความไข่ใหญ่มี ที่ใส่สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเด้อ
ถ่ายรูปคู่กับนางเอกพระเอกหมอลำทุกท่านนะครับผมนะฮะ
ชุดละเก้าสิบเก้าบาท
ที่ทุกคนนะครับมาร่วมกันในวันนี้
ค่ะ
นะฮะวันนี้ร่วมกุศลกัน
เดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่ตังค์หน่อย
นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะฮะ ร่วมบุญกุศลกันนะครับวันนี้เอาบัตรละยี่สิบบาทนะทุกคนนะครับ นะเขาบอกว่าหนุ่มสาวเป็นของคู่กันนะก็เหมือนกับฉับใหม่
จากไปทั้งพุ่นไม่เอาทั้งพุ่นเหรอ
นะคนขี้เหร่คู่กับสวยเหมือนกับคนรวยไม่คู่คนยากไร้ นะใจบาปคู่กับใจบุญเดี๋ยวนี้ใจคุณไม่คู่กับใจใคร นะใจบุญคู่กับใจคุณนะไม่นานพวกคุณจะพบสุขใหญ่ นะเชิญคุณมาพร้อมที่คุณวันนี้เข้ามาทำบุญได้เคียงคู่กันไป
ช่วงนี้กำลังอวนหัวกันค่ะกับเด็กๆค่ะ
นะอยากมีสุขไม่กล้าทำบุญก็เชิญตัวคุณได้รอสุขชาติใหม่นะ สาวบุญเข้ามาคู่กันวันนี้บุญจะได้บ้านไปรักกันสมใจ
เพิ่นได้แล้วเพิ่นเริ่มขายบ่ดีแล้ว
นะบุญ สิ่งดีนะทำบาปตอนนี้มันมีโทษภัยนะฮะนะคนโง่คนโง่คนฉลาดมันก็เหมือนกับบาปคู่กับปัจจัยนั่นแหละทุกท่าน
เริ่มขายบ่ออกแล้ว เอาไม่ยืนสูงกันได้ยังเนี่ย
อาเชิญนะเข้ามาร่วมกันเลยนะครับวันนี้บัตรละยี่สิบบาทนะฮะทุกคนนะฮะ บัตรละยี่สิบบาทนะทุกท่านเลยนะครับมาถ่ายรูปคู่กับเรียกว่านะครับนางเอกหมอลำนะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้ของบอสโจยมนินทร์ใช่ไหมครับนะวันนี้
แก้มลูก
นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะทุกคนนะครับวันนี้ร่วมกัน นะฮะอ่าสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีนะฮะมาร่วมกันนะครับผม อาเชิญนะ